สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ พบกันบ่ายของวันที่ 21 สิงหาคม 2564 ค่ะลูกค้า เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิววิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L2808 ค่ะ ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมค่ะ มีลูกค้าหลายท่าน request เข้ามาค่ะว่าให้แม่ค้า อัดวิดีโอ การทำงานของรถไถให้ชมหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมชัดๆกันเลย คันนี้เป็นรุ่นคูโบต้า L2808 จดทะเบียนปี 52 ค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะ ใช้งานมาแล้ว 2,700 ชั่วโมงค่ะลูกค้า เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ เสียงนิ่มมากค่ะ เสียงเดิมๆเลย คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 175,000 บาทเท่านั้นค่ะ 175,000 บาทค่ะ ในราคา 175,000 บาท ทางร้านเก็บงานให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเก็บงานแล้วก็เก็บสีให้เป็นบางจุดค่ะ ส่งฟรีไปเลยภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถสามารถสั่งจองออนไลน์ได้นะคะ ลูกค้า สั่งจองออนไลน์ได้ค่ะทางร้าน เก็บงานให้แล้วก็ไปส่งถึงหน้าบ้านได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะ ท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถอยู่ไกลช่วงโควิด สามารถสั่งจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ ทางร้านเก็บงานให้ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกไปเลย ค่ะแล้วก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของรถไถ L 2808 ไปแล้วนะคะ28 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ 3 สูบค่ะคันนี้ สวยๆเดิมๆเลย เพิ่งถึงร้านค่ะ ยังไม่ล้างเลยเดี๋ยวแม่ค้ารอเก็บงานค่ะคันนี้รอเก็บงานค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายที่ 175,000 บาท พร้อมเก็บงานให้ค่ะลูกค้า ในราคานี้เลย 175,000 บาท เล่มเอกสารครบค่ะใช้งานมาแล้ว 2,700 ชั่วโมงเองค่ะลูกค้ารถบ้านเดิมๆเลย ท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0982601158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ท่านใดมาไม่ถูก สามารถ add ไลน์แม่ค้าได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ ทางร้านขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นค่ะ ท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมา test รถ ก็จองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ ก็มีลูกค้าหลายท่านค่ะ จองผ่านช่องทางออนไลน์มา มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาท ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรก ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางได้ค่ะ เป็นรถบ้านเดิมๆเลยค่ะคันนี้ รอเก็บงานค่ะลูกค้า ทางร้านเช็คให้ค่ะ เช็คระบบซีลสี่ล้อ ลูกหมากลูกปืน จุรั่วซึม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบอกกองค่ะ เช็คน้ำมันไฮค่ะ เช็คระบบไฟ เก็บงานให้ลูกค้าสวยๆเลย ในราคา 175,000 บาท เท่านั้นค่ะคันนี้ พร้อมเบ็ดหลังถ่วงล้อ1คู่ไปเลยค่ะ ค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอรถไถคูโบต้า 28 แรงม้าเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ